สวัสดีครับ รักเกษตร Channel วันนี้จะพาทุกคนมาดู การเพาะเลี้ยงพันธุ์ปูนากันนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็เป็นลูกพันธุ์ปูนาอายุเพียงไม่กี่วันเองนะครับ ซึ่งก็เป็นการอนุบาลลูกพันธุ์ปูนาในภาชนะเพื่อเลี้ยงขุนให้เป็นปูรุ่น มีความเจริญเติบโตและมีความพร้อมก่อนปล่อยลงสู่บ่อเลี้ยงต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาเพียงไม่นาน และอาหารที่ใช้ในการเลี้ยงอนุบาลลูกพันธุ์ปูนา ก็จะใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูปโปรตีน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นอาหารปลาดุกนะครับ และยังมีอาหารเสริมอื่นๆอีกได้แก่ ข้าวสวย เนื้อบดละเอียด ไข่แดงต้มสุก และต้นข้าวบดละเอียด และที่สำคัญต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำในทุกๆหนึ่งวันด้วยนะครับ เมื่อปูเริ่มลอกคราบครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง ก็จะมีการเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น ถึงช่วงเวลานี้เราก็สามารถนำปูไปปล่อยลงสู่บ่อเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นบ่อดินที่มีการล้อมกระเบื้อง บ่อเลี้ยงแบบซีเมนต์กระชังบก หรือจะเป็นบ่อเลี้ยงในนาข้าว ที่มีต้นข้าวโตแตกกอและแข็งแรงแล้ว ก็สามารถเลี้ยงโดยใช้ระยะเวลาไม่นานเพื่อขุนเป็นปูตัวใหญ่และเป็นปูพ่อแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ ปูนามักพบอยู่ในนาข้าวจึงถูกเรียกว่าปูนา และปูนาจะพบมากในช่วงฤดูฝน ปูนาจะเริ่มผสมพันธุ์และอุ้มไข่เต็มท้องในช่วงต้นฤดูฝน โดยส่วนมากก็จะประมาณต้นเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน หรือหากปีไหนฝนมาไวก็สามารถผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม แต่ปูนาก็จะผสมพันธุ์แค่ปีละครั้งเท่านั้นเองนะครับ ในช่วงที่แม่พันธุ์ปูอุ้มท้องก็จะไม่ลอกคราบจนกว่าไข่จะฟักเป็นตัวและลูกปูออกจากท้องแม่พันธุ์จนหมด และหลังจากที่ลูกปูฟักเป็นตัวก็จะลอกคราบประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ครั้ง โดยจะใช้เวลา หกถึงแปด เดือน ก็จะกลายเป็นปูโตเต็มวัย และกลายเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไปนะครับมีข้อมูลการศึกษาพบว่าเปลือกของปูนามีสารไคตินสูงถึง สิบเก้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เปลือกของปูทะเลมีเพียง สิบสี่จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเปลือกของปูนาจึงมีประโยชน์ใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารไคโตซานได้เป็นอย่างดีนะครับและในปัจจุบันปูนาก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะทำเป็นฟาร์มเลี้ยงปูนาเพื่อบริโภคในครัวเรือน และเป็นเศรษฐกิจพอเพียงสร้างความยั่งยืนทางอาหาร หรือจะเลี้ยงเพื่อจำหน่ายและแปรรูปต่อไปก็ได้เช่นกันนะครับ ปูนายังสามารถประกอบอาหารได้หลากหลายชนิด และมีรสชาติที่อร่อยจึงได้รับความนิยมสูงรวมทั้งมีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปูดองสำหรับทำส้มตำ น้ำพริกปูนา น้ำปลาปูนา ทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ และเป็นเมนูอาหารยอดนิยมได้อีกมากมายนะครับส่วนวิธีการเพาะเลี้ยงลูกพันธุ์ปูนาสำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นทำการทดลองเลี้ยงด้วยวิธีที่ใช้ต้นทุนและมีความเสี่ยงต่ำที่สุด ก็สามารถจับแม่พันธุ์ปูนาที่มีไข่เต็มท้องในช่วงต้นฤดูฝนตามแหล่งที่มีน้ำขังของท้องทุ่งนาในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน เมื่อได้แม่พันธุ์ปูนาที่มีไข่แก่และลูกอ่อนเต็มท้องมา ก็นำมาปล่อยและทำการเลี้ยงในบ่อดินที่เตรียมไว้ ซึ่งจะใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ก็จะมีลูกปูอ่อนออกมาเป็นจำนวนมาก และทำการเลี้ยงอนุบาล ตามรายละเอียดที่ได้กล่าวมาข้างต้นในคลิปนี้ได้เลยนะครับ